แบะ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 
สวัสดีครับผมเจ้าเถ่าวันนี้เราอยู่ในเกม Fun Run 3วิ่งทะลุนรก part 3แล้ว ตอนนี้อยู่กับ MW F มา S3 และกัตสึเนาะแม่ง
Reload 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 การกด
โหลด
reload ครับ เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อสำเร็จครั้งแรก
<laughs> ไม่อยากเชื่อ เหมือนเด็กให้แรกได้รอบล้านปี
เริ่ม map
ไม่นะเล่นยังไง
ไม่มีอะไรโดดไม่ก็สไลด์ แล้วก็
ต้องใช้ skill
กด skill ทางอ้อย นี่เปียง <laughs>
ไอ้
เอ้ย
ไม่ดีโอ้ย
คิดว่ากูยอมเหรอ
ก็โดนเหมือนกันแหละ
เออ
โอ้ย วายเจงโดนกัดช็อต
อยู่ว่าด้า โดนหลบทันว่ะโอ้โอ้โอ้ เกือบ
ที่หนึ่งว่ะ
ที่สองที่สาม
คนไหนคือกัดเนี่ย
เขาที่สาม
ตื้อดื้อดื้ออ้อยตื้อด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 ื้อปิ้ว เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยวิ่ง
โอ้ยหล่น
เอ้ยหลบได้เว้ย
เพื่อ
อุ้ยอุ้ยอะไรวะ
โอ้โห
อะไรวะ
กูโดนผลักอะไรขนาดนั้น โอ้ยกูได้แต่ของอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยการโดย เจ็บเหลือเกิน เอานี่ไปกิน
แล้วเขา เรา
เอาของโปรดไป
อ้า
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ที่สอง
โอ้ย ทำไมกูไม่โดนทำไมกูโดนคนเดียวตลอดเลย
การ์ดเข้าก่อนนะ
เฮ้ย
การ์ดลาก่อน เอ้ยมันมีเกราะ เอออ้อย ไม่ถึงว่ะ
โอ้โหแม่ง ปืนมันมาดิวะ
ไปไหน ไอ้ฟิว
ตบด้วยปืน ใหญ่มึงอะ
จะ
โอ้ย
ทางลัดเปล่า ไอ้ยะ อุ้ยเกือบ อ้า กัด ได้นะ
การ
เอาเป็นคนโดนติด
โอ้
โอ้ย
ย
กัดสะด้วยสายฟ้ารัว
ไม่ หยุดก่อน อ้า อุ้ยหลบได้ไงอะ
เด็กแม่งโปรอะ
เขาเล่นไม่เป็นอ่ะ ช่วยด้วย
ดวงล้วนๆอุ้ยยิงทิ้งไปเลย เงา
ถามจริงกลัวนี้มาทำไมก่อน
แปะ
โอ้ยไอ้เจ๊
เฮ้ย ไอ้โอ้โหแต่ละคน เอ้ยโอ้ยตึงจริงตึงตึงตึงมาก อ้อย
โอ้ย เอ้า
เอาอย่างงี้ก็สวยดิ
กูวะ
ไอ้
โอ้แล้วแม่งยิงโดนกู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้า
โอ้โหกูได้แต่โล่
อ้า
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้ฟิล ไม่ โอ้โห
ใจนะจริง
อะไรวะ อะไรขึ้นมาก็กดไปเถอะ
กด
เฮ้ย เฮ้ย อ้าเกือบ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 สงครามทำสงคราม
โอ้ย
โอ้ย ยังมีความหวัง
กูมอบสิ่งนี้ให้มึง ชอบ
อ๋อ
โอ้ยกูโดนอะไรไม่รู้รัวเลยขนาดกูที่โหลยังนั่งโดนคนเดียว
ไปแล้วไปแล้วครับโอ้ย หัวคุณแต่โอ้ยโอ้ยอ๋อโดนไปอึ๊บของแถมของแถมนี่ขันหน้าแหก โอ้ย เอาคืน อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ย เอ้ยอ้า ไม่
เอ้ยเอานี่ไป
เราไม่ยอม <laughs> เปิดกล่อง
โอ้โหนี่โล
ไม่เอาอะ
อ่ะ
โอ้ยแข่งกันหมดเลยเหรอ
ตายนะมึงทุกคนลุมมึงแน่บอกเลย
เอ้าทำไมกูโดนระเบิดคนเดียวไม่เข้าใจอะไรจริง
กูบอกเอ้ย ไอ้ยะ
กูว่ามี
โอ้แต่
แต่มึงยิงนานกว่าแค่นั้นแหละ
ของกูเดินช้าไง มันหนัก เปี้ยง โดนกัด เฮ้ยทำไรเราอะทำไรเราทำไรเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไหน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 เฮ้ยนั่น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 
เฮ้ยตันเจงเร็วตัน
ตันอะไรไม่ต้องตันเลยอ้า
ไปไหน
เอ้ยไม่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 
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยโอ
คอม้โบคอมโบคอมจอย
กูทำจริง
โอ้
เอากัดโดนแน่
มีคนสวยแล้วมีคนสวยแล้ว พิ้วอ้าว
เอาแล้วกูโดนกับดักใครกัดกัด
ยิ้ว เฮ้ยหลบได้ไงวะ อ้อย ผมมา
ไปปะ
ผมเร็วมาก I'm speed งับ
ติด
ติดมีคนหัวติด
เอาจอจอได้เนี่ย
อ๋อ มาจะจอได้มันก็กด มานี่ อ้อย อ้าวเกือบแล้ว พิวอ๋อ
โอ้ยอะไรนักหนาวะ
วนกูอีกอ๋อ อ้ากัด
ไอ้จริงโดนดักใส่ไอ้จริงที่โหลเลย
ผมจะปล่อยท่าไม้ตาย ชึบ
จริงเขาใช้ทางลัดว่ะ
มานี่ เอ้ยมันต้องมีคนโดนบ้างอ่ะ <laughs> อ้า เออ
อยู่ดีไหม
เอา
ไอ้เจง
ตกหลุมเอา ไม่ อยู่กับกูก่อน อ๋อ เงา อ้า
เอาเจงโดนอะไรอ่ะ
โดนขีปนาวุธ
โอ้โห
โอ้ย
อย่าใจนะเจง
โอ้ยเล่นเงี้ยเล่นโอ้
มันคือลายเกมว่ะเจง
ย
ทำไมเขาต้องกระลอกด้วยอ่ะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
เธอก็เปลี่ยนตัวได้แค่เงิน
เงี้ยว
เอาไอ้เจงอีโดนตัวเอง
มันกลางโลกหมดเลยอ่ะโอ้ อ๋อ
เฮ้ยเลิกดึงสักทีการ
ไอ้ ดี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 
โอ๊ย
ไอ้ ต้องมีคนโดนบ้าง <laughs> โดนกัด โอ้ย
ตายได้ไง
ฮีโร่ไง
ช่วยกัดโอ้ย
เจงโดนอะไรอ่ะ
ไม่ต้องทักโอ้ย
โอ๊ย ไปเจงเธอเอานี่ไป โอ๊ย
<laughs> โอ้ย
โอ้โหอันใหญ่
ถึงแม้ผมจะอยู่ที่สี่แต่จิตใจของผมมันก็ อย่า โอ้ย
โอ๊ย
อย่า ไปไหน อยู่ด้วยกันก่อน เอาดีไปกิน
ไอ้เจง
เออ อ้าว
ไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ย
กูเข้าก่อนว่ะ
อะไรวะ
รวดเร็ว กลับมานี่ก่อน
โอ้
ไม่
ไอ้ ไปเก่ง
อะไรหวั่นไหววะ
เอ้าแล้วปล่อยโดนตัวเองคืออะไรวะ
อ้าย
เอาโดยจริงโดยจริงกันเลยเอ้ากูโดนกับดักใครโดนกับดักกัน
กัดวางนักวางกับดัก
โอ้ยโดนกัดอีกแล้ว
โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยกูรอเวลานี้มานานโอ้ย
ไอ้เจไม่ปล่อยแต่ตัวเองทำไมอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยอ่ะโอ้ย
ไม่นะ
เกือบ
โอ
โอ้โล้ไปที่ ไหนสามคน ชื่อพุชวาบ พิว อะไร มี เออ หนึ่ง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 โอ้ย เอ้ยอ๋อ ไปไหนแล้วไอ้ <laughs> ที่สอง
เจงกูมอบได้ให้มึงโดยเฉพาะ
เหรอ
โดนกัดเก็บหมดเลย
ไปไหน โอ้ แข็งเก่งจริงๆเลย
แบบนี้แม่งเล่นยากว่ะ
บังคับลอย อุ้ยเกือบ ไอ้ยะ
ปวด
ไอ้อะ
โอ้กูนี่โล
ฮึบ อะไรวะเฮ้ย เท่เกิน อยู่ที่หนึ่งไม่มีใครตามมาได้ฮ่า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  ซ่อนแล้วเนียนมากมั้ง เฮ้ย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  ทุกคนไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยไปเรื่อยเฮ้ยเสียวโอ๊ย
โอ้
ดึงตอน้
โอ กูดาบจริง
ดึงกลางอากาศไปโคตรเฟี้ยว ไปดีกว่า
โคตรแย่เลย
เปียง
โอ้ยกัด
สุดยอดจริงๆ
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยเข้าแล้วว่ะ เฮ้ยสถิติใหม่เลยเนี่ย ไปนะครับโอ้ย เฮ้ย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 อันตราย เฮ้ยกันทันอย่างนั้นเหรอบ้าไปแหละ
อะไรขนาดนั้นวะ
อยากรู้ อ๋อ ไม่
อ้าวยิงโดนตัวเอง
เอออ๋อ
เฮ้ยมันมาจากไหนวะน่ะไอ้นั่นอ่ะ
ไม่ เฮ้ยม้ามืดอ่ะเฮ้ยคิดว่ายอมอ่ะโอ้โห
เฮ้ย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 ทุกคนเอ้ากูเด็กนี้เหรอ
ไป คิดว่าแกทำอะไรฉันได้อย่างนั้นเหรอ
จริง จริงกูมีของขวัญมาให้
ก็เอาดิ
ขวัญจากปลา
ไม่ต้องเกรงใจสุดๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณทีหลังเฮ้ยมันมีโล่เว้ยเฮ้ยคิดว่ามึงมีโล่แล้วมึงเท่มากมั้ง
โอ้ยอากาศ
อ๋อย เฮ้ยใจเย็นๆคุยกันได้ What
โอ้ยมันเอาคืนว่ะ
อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นวะ
เอ้า
What happened
ไอ้เจงวิ่งไวอ่ะขี้โกงอ่ะ
อ๋อ โหกัดเอ้ย เออ ไม่นะ ไม่ต้องเล่นอะไรก็ตามไม่ต้องเล่น มีแข็งแกร่งที่สุดในจ้า ไปไหน
แข็งแกร่ง
ไปไหน ของผม เอ้ยโอ้ยอืบ อ่า กลางอากาศไป แข่งใครอะ ฟิล วันนี้ฉันไม่ที่โลหรอกนะ เอ้ยนี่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 ไปโลไปโล อยู่ไม่ได้โอ้ย ไปไหนอยู่ด้วยกันก็
ไอ้เหี้ยเจง
อ๋อ พยายามโดดหลบไปนะ อ๋ออันเดิมเลย โอ้โห โอ้โหมันตามไม่เลิกจริงๆ
โอ้ย โอ้โหอะไรขนาดนั้นวะ ดาบจะอะไรขนาดนั้น
โอ้ เราต้องตามด้วยทาง
ไอ้เจ๋ง
ฝ่าแล้วบาโอ้ยบาแล้ว
กูโดนเหมือนกันแหละไอ้เหี้ยแล้วมึงทำกู
โอ้ยโอ้ย อ้า
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ดูสักกี่นะครับ <laughs> ตายกันหมดเลย เฮ้ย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 เขาไม่ยอมโอ๊ยมันโดนกู
ไอ้เจงโดนธนูยิงตาย
เฮ้ยเราปล่อย เฮ้ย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 มันไปนู่นแล้ว บ้าจริง ไม่กูจะโหลไม่ได้ ไม่
เฮ้ย
อ๋อ
กลับมานี่ก่อนไม่ได้ ไม่ไม่
เฮ้ย
เจ๊งลงไอ้เจ๊งลง
เออโอ้โห
หาตัวเอง โอ้ย
โอ้โหไม่เดินได้นี่นะ
ฝนฟ้าคะนอง
โอ้ย
ฝนฟ้าคะนองเป็นพิเศษช่วงนี้
โอ้ย
ไอ้เจไม่โดนวะ
กูถือลูกโป่งกันได้ทุกอย่าง
โอ้ยการ์ด
โอ้โหเละเละเทะสุดๆไปแล้ว อ้าว โดนได้ไงวะ
มันยังตามไปโดนมึงอีกเหรอโอ้ยโดนตัวเองไป
อ๋อ อะไร
โอ้โหไม่ได้เดิน มึงจะวิ่งแข่งกูเจ๊ง
ไปไหนลูก กันได้เว้ย
โอ้ไม่ได้โอ้โล
ไปดีกว่า ไปดึงกี่คนวะน่า
ดึงกันสามคน
ต้องมีคน
ไอ้เจ๊ง
ดักทางขึ้นน่ะยังไงก็โอ้ย โอ้ยเยอะจริงๆเลย
อะไรวะแม่ง
ไปไหนยอมอ่ะเอานี่ไปกิน
โอ้
เอาเลยเพื่อนทำอะไรก็ทำกูจะเดินฝ่าสงครามนี้ไปด้วยโล่อันเดียว ไอ้ฟรีโอ้ย เอ้ยไปไหนโล่อยู่ด้วยกันก่อน
โอ้ย ไอ้เจ๊ง
ไปไหน โอ้ย
ไอ้เจ๊งตัว
โอ้เนี่ยเหรอ
พัน
เชี่ยมุกแต่ละอย่าง
เอา
เอื้อ
ไอ้ใจ
ไม่ใช่กู
โอ้ยทุกคนมีไฟที่หน้าหมดเลยว่ะ
คนมีไฟ ผมเป็นคนมีไฟ มีไฟเปล่า มีไฟเปล่า เฮ้ยไปไหนอะเราอะอยู่ด้วยกันก่อน
โอ้ย ดึงจังเลยใครวะ
เลยเหรออ๋อ
อาวุธโปรดจริง
อ๋อ
โอ้ยแข่งกลางอากาศ
ไปไหนโอ้ย
โอ้ ย
ไม่
โอ้ย
อะไร กันได้โลกนาน โหอันตะโอ้ยล็อกหัว โอ้ย
โอ
โอ้ย
้
อยู่ด้วยกันก่อน แข่งกูทำไมฟิวจะที่หนึ่งอยู่แล้ว
ไม่
โอ้โหมันออกมาด้วยอยากปืนใหญ่ <laughs> ดึงมาโดน โอ้ย โหอันบัลเลอร์เลย
กูสองอัน
มันไม่ยอมหรอกนะ มันไม่ยอมโอ้ย อย่า มาแล้ว ไปไหน
แล้วมึงยิงตามเลย
โอ้ยเกือบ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  เอานี่ไปกิน ตายไปด้วยกันเลย โอ้ย อีฟิว
โอ้ยเกือบโดนระเบิด
อะไร
เอ้าโอ้โหอะไรวะหน้าเส้นชัย
ขอโทษขอโทษใคร
ครบ
เขากลางโลกมันเลยบ้า
โอ้ย
ของกูเยอะอ้อย
โอ้โหดีนะกูมีโล่ไม่งั้นกูตกที่โหลแน่
เยอะ
ไม่ไปปล่อย
ของเล่นก็เยอะจริง กระทืบ ขอบคุณครับ รอใช้งานคนอย่างเดียวเลย โอ้ย
ใครมันปล่อยหิมะเล่นวะโอ้ย
เอ้ยเกือบหลบ ไปอยู่
ไอฟิลบอกใครปล่อยหิมะเล่นกูกำลังเล่นตัวแข็งอยู่
เอ้
โอ้ยเอ๊ะ
ยโดนโดนโดน เออ ชิบหายกูสิ
โอ้ยเออตาย
เอ้ยยัง อยู่ฉันยังไม่ตาย ใกล้จะตายละ อ้า
โอ้ย